เริ่มเข้าหน้าฝน ผักบุ้งที่อยู่ตามท้องนาก็จะเยอะหน่อย วันนี้ก็เลยไปเก็บผักบุ้งนามาครับ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทำผักบุ้งนาไฟแดงกันครับ บอกเลยผักบุ้งนาไฟแดงผัดออกมาแล้วอร่อยมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย จะเป็นผักบุ้งนาทั้งหมดหนึ่งกำมือ เราจะเด็ดใบที่เป็นใบแก่ๆของเขาออก แล้วก็ใบไม่สวยออกนะครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาหั่นเป็นท่อน แต่ไม่ต้องหั่นลึกมากนะครับ เพราะว่าส่วนที่ใกล้รากของผักบุ้งค่อนข้างจะแข็ง รับประทานคงลำบากครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายขาว เต้าเจี้ยว กระเทียมสับ พริกสับ น้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นครับ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนก่อน แล้วก็เติมน้ำมันเย็นลงมา แล้วราดน้ำมันให้ทั่วกระทะ พอราดน้ำมันทั่วกระทะแล้วเราก็รินน้ำมันออก เหลือไว้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอให้น้ำมันของเราร้อนจัด แล้วเราก็เทผักบุ้งลงไป ก็จะกลายเป็นผักบุ้งนาไฟแดงแล้วครับ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ผักบุ้งนาไฟแดงที่น่ากินแบบนี้แล้วครับ ลองไปทำดูครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวบ่าวต๊อบทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ แล้วบ่าวต๊อบฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต๊อบในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม